สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรครับผม เช้านี้ก็จะมาตามดูมังคุด สองต้นนะครับ เป็นมังคุดที่ นำมาปลูกไว้ที่สวน ปลูกไว้เพื่อเป็นการทดลองดูนะครับ เป็นมังคุดฝ้ายนะครับ ปลูกในเขตพื้นที่อิสานนะครับก็คือที่ขอนแก่นนะครับ คลิปก่อนที่ทำไป เกี่ยวกับมังคุดต้นเล็กต้นนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะมีอาการเหมือนจะไม่รอดนะครับ เหตุผลที่ เหมือนจะไม่รอดนะครับ เขาจะมีอาการที่เหี่ยว นะครับเหี่ยว เพราะว่า ผมมาหาสาเหตุนะครับ นี่ครับ จากที่ระดับเดียวกันนะครับที่ปลูกมา คือพื้นระดับมันจะทรุดนะครับทรุดลงเยอะนะครับทรุดแบบผิดปกตินะครับ ต่อมาผมก็มาใช้ดินเศษใบไม้กับดินมูลขี้วัวนะครับ ก็มาหว่านเป็นระยะ หว่านเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ก็หวังว่าจะยกดินมันขึ้นนะครับก็คือยกอันนี้ยกพื้นนะครับ ต่อมาก็เป็นการให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยตามปกติ แต่อาการก็เหมือนจะเหี่ยวจะยุบลงเรื่อยๆผมก็เลยมาขุดดินที่มาหว่านเนี่ยขุดออกเหมือนเดิมนะครับ ประมาณเกือบ10 เซนนะครับ ดูแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะไปถมรากเขาเยอะนะครับ ผมก็ขุดให้เห็นรากแรกเลยนะครับรากแรกเลยนะครับขุดออก แล้วก็ใช้ฟางข้าวมาคลุมแล้วก็ให้น้ำตามปกตินะครับ ต่อมาก็มีการแทงยอดนะครับหลังจากทำไปเนี่ยแทงยอดขึ้นมาเลยนะครับ ต้นใหญ่ก็แทงนะครับต้นใหญ่ก็แทงเป็นใบที่กลางแล้วนะครับ แต่ต้นเล็กนี่แทง นะครับหลังจากที่ไม่แทงยอดมานานนะครับ นี่ครับ ดูยอดออกมานะครับ นี่ เป็นยอดนะครับ กิ่งประธานนี่ก็มีอาการ มีแมลงกัดนะครับนี่แมลงมากัดยอดใหม่นะครับนี่ ดูใบสดชื่นนะครับ รอบก่อนที่ทำคลิปไปใบเหี่ยวนะครับใบเหี่ยวยุบเลยนะครับ นี่ครับมันต่ำนะครับมันต่ำต่อไปถ้าเข้าหน้าฝนนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะขังหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็จะทำนะครับว่าจะทำเป็นร่องนะครับเป็นร่องระบายลงไปตรงนี้นะครับตรงโอ่งมันจะต่ำอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมจะถมที่ว่าจะทำเป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวนหลังใหม่นะครับ ก็มีการนำดินมาถมตรงนี้บ้าง มันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะต่ำมาก นี่ครับ ระดับเดียวกันนะครับ ตรงนั้นนะครับต้นนั้นเนี่ยไม่ยุบนะครับไม่ยุบ มันก็ลาดเทลงไปอยู่นะครับ ดูมันโตนะครับต้นนั้นนะครับ ที่ผ่านมาก็อากาศร้อนนะครับถือว่าร้อนจัดๆเลยนะครับก็มีอาการใบไหม้บ้างนะครับนี่เป็นใบไหม้ แล้วก็ลำต้นดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะเหมือนแชงเกอร์นะครับเหมือนกับต้นมะนาวนะครับ ถ้าเป็นมังคุดก็อาจจะบอกว่าเป็นยางไหลนะครับนี่ครับ อาการนะครับ ถ้ามีการพ่นไตรโคเดอร์มาที่ทุเรียนผมก็มาพ่นให้มังคุดนะครับผมก็ฉีดเข้าไปที่มันแตกนะครับฉีดเข้าไปนะครับ ตอนนี้มันก็แห้งแล้วนะครับนี่แห้งนะครับ กลับมาคืนสภาพเริ่มมีเนื้อนะครับเนื้อไม้นี่ ก็คือออกมานะครับนี่ครับ แต่ก่อนดูเหมือนจะหักนะครับ ผมมาแก้ตรงนี้นะครับ พอแก้เนี่ยก็ เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ลำต้นก็ ดูดีขึ้นแล้วก็ใบก็ดูสดชื่นนะครับ สดชื่น ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ทีแรกก็ว่าจะขุดล้อมไปปลูกที่อื่น แต่ ผมทำคนเดียวนะครับก็ อาจจะ ทำลำบากนิดนึงก็เลยไม่ขุดเพราะว่ารากเขาก็ออกมาไกลแล้วน่าจะออกมาไกลแล้วนะครับนี่ครับ ปล่อยไว้ลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับลักษณะนี้จะรอดไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ผมก็ตัดหญ้าแล้วก็ใช้ฟางข้าวมาคลุมนะครับเนี่ยเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ตัดออกแล้วก็ดึงหญ้าถอนหญ้าที่มันเป็นกอใหญ่ๆนะครับถอนออก นะครับ ตอนนี้ก็มีการแทงยอด เป็นยอดอ่อนที่กลาง แต่เนื่องด้วยว่านะครับเนื่องด้วยว่าอากาศมันร้อนนะครับ กับอุณหภูมิ ไม่ต่ำกว่า38องศานะครับที่นี่นะครับมีบางวันที่ขึ้น41องศาที่ผมเคยทำคลิปทุเรียนนะครับ ไม่รู้ว่าทุเรียนจะทนได้หรือเปล่านะครับ41องศา มาวันนี้ก็ไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับเริ่มร้อนขึ้นมาอีกแล้วนี่ครับ เป็นยอดอ่อนขึ้นมา แล้วมันก็จะ คือภาษาบ้านก็บอกว่า เหมือนลักษณะโดนน้ำร้อนนะครับมันลวกนะครับนี่ครับ ไหม้เลยนะครับ ใบอ่อน นี่คือเจออาการแดดนะครับแดดจัดนะครับ กับอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า38นะครับ38 39นะครับ40องศาก็มี41ก็มีนะครับที่สวนเนี่ย นี่ครับ ใบอ่อนไหม้ ข้างบนก็เป็นฉัตรขึ้นมานะครับเป็นใบอ่อนนะครับนี่ครับ ต้นนี้ก็คิดว่าน่าจะ ไปต่อได้ดีนะครับ มาแทงใบอ่อนช่วงอากาศร้อนพอดีนะครับ <laughs> ใบก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ ใบอ่อนนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับแทงยอดขึ้นมาเต็มต้นนะครับ นี่ครับ ก็โตแล้วนะครับ ส่วนกิ่งพี่เลี้ยง 3-4 กิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ค่อยๆไล่ตัดออกนะครับ กะว่าจะให้กิ่งแรกนี่อยู่ประมาณ50เซนนะครับกิ่งนี้นะครับ2กิ่งเนี่ยนะครับนี่ ระดับลงมาก็ประมาณ50เซนนะครับ พื้นขึ้นไป แต่4กิ่งข้างล่างนี่ เดี๋ยวจะไล่ออกนะครับกิ่งพี่เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็คงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ครับ <laughs> มังคุดป้าย เจอกับสภาพหน้าร้อนแล้วก็แทงยอด คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ